Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
Siriraj สร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทัย บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่าล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ไกลไกลยังผูกพัน
รักเกียรติเชิดชู
สถาบันยึดมั่นปฏิญาณสัญญา Siriraj เกริกไกร
Siriraj เกริกไกร
ศิริใจมุ่งไกลสุดฟ้า บริการด้วยคุณภาพพัฒนา ล้ำเลิศวิชาศรัทธาทั่วไทย
สารตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย นี่คือส่วนหนึ่งของเพลง Siriraj อันมีความหมายยิ่ง ต่อแพทย์ Siriraj ทุกคนในปีนี้ พวกเราชาว Siriraj ได้กลับหวนสู่บ้านเก่าของเราก็คือ Siriraj เป็นพิเศษเนื่องในโอกาสครบ 120 ปีโรงเรียนแพทย์ Siriraj ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ขณะนี้ผมอยู่ที่ห้อง Mahidol อดุลเดชบนชั้นที่ 4 ของหอสมุดศิริราชครับ ซึ่งปัจจุบันนี้หอสมุดศิริราชได้รีโนเวทจนทันสมัย สู่สากล ผมมีความภาคภูมิใจ ที่เป็นศิษย์เก่าศิริราช เช่นเดียวกับศิษย์เก่าทุกๆท่านครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่กว่า 120 ท่านของศิษย์เก่าศิริราช ได้มีโอกาสมาพูดเปิดอก พูดถึงความรู้สึกต่างๆ ความประทับใจ และความภูมิใจต่อสถาบัน Siriraj ในโอกาสที่ 120 ปีโรงเรียนแพทย์ ศิษย์เก่าศิริราชได้คืนสู่เหย้ากันมากมายเป็นพิเศษ ในปีนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อศิษย์เก่าศิริราชรุ่นน้องๆเนื่องจาก ศิษย์เก่าศิริราชตั้งแต่รุ่น 40 กว่า อายุปัจจุบันนี้ก็กว่า 90 ปี ได้มีโอกาสได้พูดแสดงความห่วงใยต่อน้องๆศิริราชทุกคนครับ
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา
ถ้าพูดถึง Siriraj เนี่ย คือเรียกว่าเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากที่สุด ค่ะในชีวิตเลยที่ได้เป็นศิษย์เก่าแล้วก็ในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็ มีเป็นมหาวิทยาลัยแพทย์ที่มีคุณภาพอย่างสูงนะคะค่ะเราก็รู้สึกภาคภูมิใจมากแล้วก็ ภาคภูมิใจในแพทย์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลายเนี่ยที่มีความมานะพยายามที่ จะรักษาคนไข้เพื่อให้ ประชาชนเนี่ย คืออะไรมีสุขภาพดีนะคะค่ะแล้วก็ มีความเจริญก้าวหน้า ในทางการแพทย์ค่ะก็รู้สึกภาคภูมิใจมากนะคะ ห่วงใยนี่ไม่ค่อยห่วงใยเพราะว่า ก่อนที่จะมาเป็นแพทย์เนี่ย เขาก็คัดกรองแล้วนะคะว่าคนที่สอบเข้ามาเนี่ยก็จะต้องมีสมองค่อนข้างจะ ดีนะคะทีนี้คน พวกนี้เนี่ยก็ มีความคิดที่ดีถึงจะ สามารถ มาเรียนแพทย์ได้นะคะ ส่วนน้อยหรอกถ้าเผื่อจะมีความคิดที่รุนแรงหรืออะไรเนี่ย แต่ว่าคือไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ห่วงแต่ ความว่า เราเนี่ยขอให้ แพทย์ของเราเนี่ยมีความสามัคคีกัน นะคะค่ะ รักกันนะคะแล้วก็ ให้นึกถึงสถาบันให้มากที่สุดนะคะอยากจะขอ ขอเตือนน้องๆนะคะว่าให้ เห็นว่าคนไข้เนี่ยสำคัญที่สุด นะคะ คือเราต้องดูแลเขาด้วยจิตใจของเราแท้ๆ ให้นึกว่าเขาเนี่ย เป็นเสมือนญาติพี่น้องเรานะคะไม่ใช่ว่าต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราเพราะว่า คนไข้เนี่ยพอเห็นหมอเนี่ยก็เหมือนเห็นเทวดานะคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เขาให้สมที่เขาเห็นว่าเราเนี่ยเป็นเทวดาส่วนใหญ่เนี่ยไอ้คำเนี่ยทุกคนจะรู้นะคะเห็นหมอเป็นเทวดานะคะเมื่อมัจจุราชรอท่าหน้าบ้านหมอเปรียบปานพระเจ้านะคะ
ในวาระสำคัญ 120 ปี โรงเรียนแพทย์ศิริราชแห่งนี้ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของลูกหลานชาวศิริราช ขอเชิญชวน ศิษย์ศิริราชทุกท่าน ได้ตอบแทนพระคุณแผ่นดิน ศิริราช และสถาบันการแพทย์สยามบินทราธิราช การแพทย์แห่งแผ่นดิน
อดีตความหลังของเราเคยสำราญสร้างเศร้าร่วมกัน ในอดีตต่างเคยศึกษา สุขสมอุราตั้งความหวังมัน เฝ้าเพียรขยันทุกวันตราบจนสมหมายใจกันชีวิตพลันเริ่มต้นสมปอง เราเป็นสุขได้ดีเหมือนเช่นวันนี้ก็เพราะมีสถาบันคุ้มครอง ได้ทำมาหาเลี้ยงชีพไม่หม่นหมองอีกเพื่อนพ้องมีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พบเพื่อนเก่าพวกเราวันนี้ กระชับไมตรีทวีฝังมัน ห่างไกลอยู่หนใดกันต่างคนต่างรู้ใจกันใจยึดมั่นศิริราชสถาบันของเรา คืนสู่เหย้าพวกเราวันนี้ เกษมเปรมปรีไม่มีใดเท่า ปลุกคืนชีวิตบ้านเก่า อดีตความหลังของเราเคยสำราญสร้างเศร้าร่วมกัน
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระ Mahidol องค์พระบิดาแห่งชาวแทศไทย
ศิริราชสร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทัย บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่าล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ไกลไกลยังผูกพัน
รักเกียรติเชิดชู
สถาบันยึดมั่น ปฏิญาณสัญญา Siriraj เกริกไกร Siriraj ใจมุ่งไกลสุดฟ้า บริการด้วยคุณภาพพัฒนา ล้ำเลิศวิชาศรัทธาทั่วไทย